ช่องราชาคนไก่นะผม ก็เล่นโหมดหมาป่าเดียวดาย นี่ก็อยู่ในตัวเกมแล้วครับ นั่นแหละครับ โอ้ my god มันเจอตึง เจอเอ้ยเอ้ย ตึงจัด ตึงจัดเลย ตึงจัดเลย โห เม็ดเดียวเลยนะเมื่อกี้ไม่มีเหลืองเลย คนดูน่าจะเห็นนะเมื่อกี้เม็ดเดียวนะคนดู คนดูเม็ดเดียวนะคนดู เดี๋ยวเจอผมนะเม็ดเดียว นี่ไงเม็ดเดียวคนดู นี่ นี่ นี่เม็ดเดียวคนดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนดู มา มาเกมเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ มาดิ จะ หูแดง หูขี้แดงแป๊ด เวอร์ ไอ้เหี้ยตึง แดงแบบเชี่ยๆเลย แบบไม่มีเหลือนะครับ มันโนหนึ่งอยู่แล้ว นี่ไง เต็มหัวละบานโยก อู้ เน้นๆ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ ช่องราชาคนไก่